สวัสดีครับ แฟนบอลลูกหนังรายวันทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงพรีวิวคัดบอลโลกโซนยุโรปครับ ค่ำคืนวันอังคารที่ 9 กันยายน เกมใหญ่ในบากู อาเซอร์ไบจานเปิดบ้านรับยูเครน ที่สนามโทฟิกบาเฮรามอฟ คิกออฟเวลาไทย 5 ทุ่มตรง ภาพรวมก่อนแข่ง เจ้าถิ่นเพิ่งสะดุดแบบเสียทรงจากเกมแรกของกลุ่ม ส่วนทีมเยือนแม้พ่ายเต็งกลุ่มมา แต่โครงสร้างเกมยังชัดเจน และพร้อมกลับมาขยับแต้ม อัปเดตจากนัดก่อนในกลุ่มนี้ อาเซอร์ไบจานเสีย 5 ประตูในเกมออกสตาร์ท ขณะที่ยูเครนแพ้ 2 ประตูต่อฝรั่งเศส แต่ยังสร้างจังหวะเข้าทำได้พอสมควร เกร็ดที่น่าสนใจ Head to Head 2 ครั้งล่าสุดในทีมชาติชุดใหญ่ ยูเครนเคยชนะขาด 1 เกม และมีผลเสมอ 1 เกม ฟอร์มระยะยาวเจ้าถิ่นสะดุดยาวและเสียประตูต่อเนื่อง ส่วนยูเครนยังไม่เก็บคลีนชีตหลายแมตช์ติด จึงมีแนวโน้มที่ทีมเยือนจะเน้นคุมจังหวะและความแน่นอนในพื้นที่สุดท้าย สภาพทีมล่าสุดเจ้าถิ่นมีการเปลี่ยนแปลงแนวรุกเล็กน้อย จากอาการเจ็บของกองหน้าในแคมป์ทำให้ตัวเลือกแดนหน้าต้องปรับประกบคู่ใหม่ ฝั่งยูเครน โครงสร้างผู้เล่นแกนหลักยังครบเครื่อง เครื่องหมายคำถามคือ ปีกและมิดฟิลด์เชิงสร้างสรรค์ ว่าจะหมุนเวียนอย่างไรหลังผ่านเกมหนักมาไม่นาน คาดการณ์แผนและ 11 ตัวจริง อาเซอร์ไบจานวางระบบ 5-3-2 เพื่อปิดพื้นที่หน้าเขตโทษ และรอจังหวะโต้กลับ ผู้รักษาประตู ชารูดิน มฮัมมาดาลีเยฟ เซนเตอร์ 3 คน เอลวิน บาดาลอฟ บาลุน มุสตาฟาซาดา และรามาน ดัชดามิรอฟ วิงแบ็กขวาซ้าย อับบาส ฮุเซอินอฟ กับเอลวิน จาฟากุลิเยฟ กลาง 3 ซาบูฮี อับดุลลาซาดา เอมิน มักมูดอฟ และอิสมาอิล อิบราฮิมลี คู่หน้าคาดว่า มาฮีฟ เอมเบรลี จับคู่เรนัต ดาดาชอฟ เพื่อเพิ่มมิติพักบอลและวิ่งทะลุลาย ยูเครน ยืนโครง 4-3-3 ไหลเป็น 4-1-4-1 เวลาป้องกัน ผู้รักษาประตู อนาโตลี ตรูบิน แบ็กโฟร์ ยูคิม โคโนปลียา อิลยา ซาบานี มิโคลา มัตวิเยนโก และโอเล็กซานเดอร์ ซินเชนโก ทางซ้าย กลางรับ อีวาน คาลิยูชนี คู่เชื่อม เยโฮ ยามอโลยุก กับเกออร์กี ซูดาคอฟ ข้างละสองข้าง โอเล็กซานเดอร์ ซุบคอฟ กับโอเล็กซี ฮูซูลิเอ็ก โอเบรมเปยืนหน้าเป้า อาเตม โดฟบิก แนวโน้มรูปเกม ยูเครนจะคุมบอลแดนกลางด้วย 3 มิดฟิลด์ที่เคลื่อนที่ต่อเนื่อง ซูดาคอฟ เปิดมุมทะลุครึ่งช่อง ให้โดฟบิกวิ่งตัดลาย ซินเชนโกจะดันสูงเข้าในเป็นมิดฟิลด์เพิ่ม เพื่อสร้างโอเวอร์โหลดฝั่งซ้าย ขณะที่โคโนปลียาเปิดระยะครอสจากด้านขวา เจ้าถิ่นจะยืนบล็อกลึก 5 แนว ปิดพื้นที่ครึ่งช่อง และเน้นเปลี่ยนแกนเร็วถึงเอมเรลีหากหลุดด่านแรกได้ จังหวะเผชิญหน้าที่ต้องโฟกัส โดฟบิกปะทะมุสตาฟาซาดาในกรอบเขตโทษ การยืนตำแหน่งลูกครอสชี้ขาด ซูดาคอฟดวล1ต่อ1กับฮูเซอินอฟ ฝั่งซ้ายขวา ใครวินเลน บทเกมจะไหล และคาลิยูชนีกับมักมูดอฟที่กลางวงกลม ใครตัดเกมได้เนียนจะเป็นฝ่ายคุมเทมโป มุมมองผลการแข่งขัน เกมนี้ยูเครนเหนือกว่าทั้งโครงสร้าง และความต่อเนื่องในไอเดียเกมรุก หากไม่พลาดง่ายๆในบอลเซตพีซมองว่ายูเครนจะชนะด้วยสกอร์ 2 ประตูต่อ 0 ใครเชียร์ฝั่งไหน คอมเมนต์มาคุยกันได้ใต้คลิปครับ ถ้าชอบสไตล์วิเคราะห์แบบลูกหนังรายวัน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดทุกพรีวิวและสรุปหลังเกมครับ ขอบคุณครับ